เคยไหมคะทำธุรกิจออนไลน์แล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าการลงทุนที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ บางคนต้องขายที่ขายบ้านขายรถ เพื่อนำเงินก้อนนี้มาลงทุน ให้เราประสบความสำเร็จนะคะ บางคนก็ประสบความสำเร็จนะคะ บางคนก็ล้มเหลวไปนะคะ เพราะว่าการลงทุน ที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ทำให้เราเสี่ยงต่อการขาดทุนได้นะคะเจี๊ยบยังมีบริษัทดีๆ อีกบริษัทหนึ่งนะคะ ขอบอกเลยว่าบริษัทนี้นะคะสำหรับคนรากหญ้าอย่างเรานะคะ ก็สามารถเป็นธุรกิจออนไลน์ได้ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่ลงทุนไม่มากและไม่เสี่ยงต่อการขาดทุนด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าการลงทุนจะไม่มากแต่เราก็รวยได้ เหมือนบริษัทใหญ่ๆ เช่นกันนะคะ ถ้าเรามีใจรักที่จะทำงาน เราก็ประสบความสำเร็จได้ และไม่ต้องกลัวว่าจะเสี่ยงต่อการขาดทุนอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือบริษัทหงทอง 888 ค่ะ บริษัทนี้นะคะมีแค่2ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ เป็นบริษัทที่ชัดเจนมาก และถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ แผนการตลาดดีสินค้าดีนะคะ ผู้บริหารก็ดีนะคะ คุณพี่ขาเจี๊ยบอยากจะแนะนำบริษัทนี้ให้สำหรับท่านที่กำลังมองหาธุรกิจออนไลน์ดีๆ ที่ลงทุนน้อย และไม่เสี่ยงต่อการขาดทุน และไม่ต้องสต็อกสินค้าอีกด้วยนะคะ ทางบริษัทจะจัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าเองนะคะ เราแค่มีใจบริการในการเป็นตัวแทนให้กับบริษัท ของบริษัทหงทอง 888 ได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ว่างงานอยากทำงานมีรายได้เสริมตกงานก็ลองมาพิจารณากับบริษัทหงทอง 888 ได้เลยนะคะ บริษัทหงทอง 88 มีแค่2ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดซื้อสมุนไพรจีนหวงจือ1ขวดนะคะ ราคา 2,500 บาท ท่านจะได้ตำแหน่งซิงเวอร์นะคะตำแหน่งนี้นะคะท่านจะมีรายได้อยู่ที่ 1,500 บาทต่อวัน และ 225,000 บาทต่อเดือนค่ะ และตำแหน่งที่สองนะคะ ถ้าท่านใดซื้อสมุนไพรจีนหวงจือ6ขวดนะคะ ท่านจะได้ตำแหน่งโกลคือตำแหน่งที่สูงสุดแล้วนะคะ ท่านจะมีรายได้อยู่ที่ 40,000 บาทต่อวัน และ1,200,000 บาทต่อเดือนนะคะและบริษัทหงทอง88ของเรานะคะ ยังมีโบนัสค่าแนะนำโบนัสบริหารทีม 40% Star Marker bonus แล้วก็ matching bonus แล้วก็ยังมีโบนัส one time bonus มีทั้งรายเดือนและรายปีอีกด้วยนะคะ บริษัทดีๆแบบนี้นะคะ อยากให้คุณพี่ๆลองมาเปิดใจเป็นครอบครัวเดียวกับบริษัทหงทอง888สิคะนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ ตอบโจทย์คุณลูกค้าด้วยเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพลองเปิดใจดูนะคะคุณพี่คะขอเชิญชวนคุณพี่ๆที่กำลังมองหาธุรกิจออนไลน์ลองมาทำธุรกิจ ออนไลน์กับบริษัทหงทอง888สิคะขอบอกเลยว่าลงทุนน้อยไม่เสี่ยงต่อการขาดทุนทำให้เรามีรายได้ ได้ง่ายๆมากเลยค่ะถ้ามีใจ ลอง มาทำงานกับบริษัทหงทอง888ดูสิคะบ๊ายบาย